สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ชวนเพื่อนๆมาชม เอ่อมารีวิวนะครับมาชมการรีวิว หมูจุ่มนะครับผม ซื้อมาจากจังหวัดนครสวรรค์นะครับผมนะเป็นหมูจุ่มขึ้นชื่อของจังหวัด นครสวรรค์เนาะนะครับ โลโก้ตามนี้เลยครับผม ชื่อร้านตามนี้เลยครับผมนะ ผักก็จะมีที่ให้มาเนาะ กาดขาวครับ ผักชีไทย ขึ้นช่ายนะครับผมแล้วก็ผักบุ้งจีนครับ ส่วนผักชีฝรั่งนี้ผม เอ่อนำมาเพิ่มเองนะครับผมนะครับ ให้เพื่อนเพื่อนชมเนาะ เป็นชุดใหญ่นะครับผมนะ อันนี้เป็นน้ำซุปนะครับให้มาสามชุดให้มาสามถุงนะครับผมนะ มารีวิวให้เพื่อนเพื่อนชมครับ หมูจุ่ม น้ำหนักก็ประมาณสามขีดนะครับผมนะเขาหมักเครื่องมาเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็น้ำจิ้มสามรสครับ ถุงใหญ่ๆเลยครับนะครับ ตามโลโก้ ตามโลโก้ร้านเลยเนาะ ส่วนน้ำซุปนี่เขาตัก ไม่ได้มีโลโก้เนาะใส่ถุงนะครับแล้วก็ มีไข่ไก่ให้สาม สามฟองนะครับผม นะครับตามนี้เลยครับ จะให้เพื่อนชมนะครับดู อลังการนะครับผมนะครับ ราคาชุดละร้อยกว่าบาทนะครับนี่เป็นชุดใหญ่เนาะ ก็จะมีหลายไซส์นะครับมีชุดใหญ่ชุดเล็กนะครับผมนะที่ซื้อชุดใหญ่มาหนึ่งชุดนะครับผมเลยมารีวิวให้เพื่อนชมเนาะไม่ได้ไม่ได้ทำให้ชมนะครับ เพราะว่า ฝนจะตกนะครับผมบอกเลย เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวครับ กลัวเพื่อนๆจะบ่นนะครับว่ามาบ้านนี้ดูคลิปบ้านนี้เสียงฝนตกตลอดนะครับผมต้องขออภัยนะครับมาชมแล้ว มีแต่คลิปฝนตกเนาะ เอาดูจะดูแต่กับข้าวนะครับให้ทำ ทำคลิปทำกับข้าวโชว์ แต่มาดูเสียงฝนตกนะครับคนบางคนก็จะรำคาญผมเนาะ มาครับทุกท่านครับผมถ้าใดสนใจเนาะ อร่อยแน่นอนครับหมูจุ่มครับชุด ก็ราคาร้อยกว่าบาทนะครับผมนะ เป็นชุดใหญ่ครับผม เชิญชวนทุกท่านนะครับ ท่านใดที่นึกอยากจะทานหมูจุ่มเนาะ จริงๆแล้วจะต้องมีใบโหระพานะครับผมนะ ผมดูแล้วไม่มีนะครับผมนะ ขาดใบโหระพาหนึ่งอย่างนะครับผมนะ เลยมารีวิวให้เพื่อนๆชมครับผม คลิปนี้ก็จบไปที่นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม ไปพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ จะได้ผลิตคลิปดีๆมาให้เพื่อนชมครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ